เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง
แจ่วข้นๆคือเก่า มันหลุดเว้ย
ดิ้น ดิ้น มันดิ้น มันสด มันสด
สดแฮง
30 กีบก่อนแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่
มักบ่คือกัน
นี่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ
มาอีกแล้วครับ เมนูประจำช่อง
บ่าวเดชพากินเที่ยวพี่น้อง บ่าวหมานเพิ่นได้ครับ ทีมงานเพิ่นปาดพี่น้องมื้อนี้ สดๆเลยพี่นี่ เฮ้ยครับ
ที่จะทานเพิ่น
พี่ครับ แจ่วข้นๆเลยครับ สูตรเด็ดบ่าวหมาน โอ้ หอมแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หอมหุ่นๆเลย บรรยากาศอยู่ตรงหน้าเขาครับนี่ครับ
ลมว่อยๆ
เอ้ยๆ
ลมว่อยๆ แดดร้อน
เขาติ๊บใหญ่เก่ามื้อนี้พี่ เอาพี่น้องมาแซ่บๆครับ เอาประมาณเปิดฉากเลย
เปิดฉากอะแม่นเพิ่นแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง
แจ่วข้นๆคือเก่า มันหลุดเว้ย
ดิ้น ดิ้น มันดิ้น มันสด มันสด
สดแฮง
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ฮ่าเลยสัตว์
เนาะ เอาดีกับสัตว์อันยังก็
30 กีบ
30 กีบก่อนแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่
มักบ่คือกัน
นี่ครับ
พี่น้องมายามครับนี่ วิ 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 วิเลย
ผักไรพี่น้องมื้อนี้
จวดเป็นจวด
ผักเต็มฐานเลยครับ โอ้ย ผักปลูกเองเนี่ย เอามานำเพิ่นเนี่ยครับ พวกแกวที่เด็ดดีพี่น้องเลย
ขมอำลำ
โอ้ยมีตอนบางๆของแดงประมาณเถอะ อุ้ยครับ
ผักกระเดาก็หลั่งไหลตอน
ผมเจอขม 30 30พี่ครับ ไปกับเนื้อเลยพี่
พี่น้อง
โอ้ปกกำเขาคักๆเลย
สดบ่ สดบ่สดเบิ่งสีสันครับ โอ้คุยคุยคุย
เห่ายังล่ะ
แล้วก็
หมาเห่ายัง
มันหัวบ่เป็น มันเลยมีแต่เห่า
เอา
ซุ่มมันมักเห่า นกบินกายยังเห่าเว้ย มันคิดว่าเครื่องบินไปจัก
สุดยอดละ
อากาศหินของแท้ อุ้ย
ป้าตัว เอาแค่แม่ง เอา30เนี่ยอกไปเลย เน้นๆเลย อืม
อะไร เห็นบ่ โอ้ยมันมีเสียงรถ
เราแบบสูตรได้แข่งประมาณ
ใครอยู่ลมดีเนาะ
เข้มข้นแน่พี่น้องแก้ว บางทีล่ะตอนเหนือเป็น ข้ามเขาจนไปเย็นครับ <laughs> ตอนเหนือแบบ ค่อยแบบนี้ หวานจ่วย อืม
สุซี่คุณลอย
อืม
หลีอยู่ผีตัวผัก มอมใส่ เปิดสวนรถ
อืม อืม ครับ
อืม
มองเลยพี่น้องเลย
โตโตโต
แซ่บ อืม
คุยเอาเจ้ามันสิบ่เบิด โอ้ขมตายเบาเหลือง
อืม
โบราณเพิ่นว่าอีหยังฮู้บ่
อืม
โบราณว่าจังไดฮู้บ่ ขมยางเดา
เป็นอะไรผมยังเนาะ
กินแล้วก็ยางเดาที่มันขมแห้ง
30 กีบ พันแท่หน้าเอาร่วมกันเลยพี่น้อง
โอ้ยแต่มันสดครับสิ
อืม
สดกว่านี้เฮ็ดจั่งใดหูบ่
หืม
ให้มันสดกว่านี้เฮ็ดจั่งใดหูบ่
เดี๋ยว
จูงมาเป็นตัวแล้ว
หวานจ่วยหวานจ่วย
ลมพัดนี่บ่ได้พัดเย็นปานใดนะ พัดร้อนมาก บรรยากาศต่างแต่กี้แห้งนะครับ เบิ่งข้างหลัง แห้งเลี่ยงเลย
มีเขียวเนาะ อยากมาขายเลยตัวนี้ กันแทนมีน้องดิ
แต่กี้ก็จะเขียว
เนาะ
อีก 4-5 เดือนจังสิได้บรรยากาศเก่าๆ
พี่น้อง ผมมันเลย ลวกมาพร้อมเลยพี่ ผักกระเดา ตอนนี้งามๆเลยว่ะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความสดใส สีสดสวย ตุยเข้าไปในถ้วยแจ่ว ตุยสิดนๆ มาร์กดนๆ ยัด
ของแท้ สูตรมาป่ะ <laughs> เอาครับมา โอ้ย เป็นลูกกับบนยังเลย มาเดี๋ยวก็มานี่
จังนั้นสิเบิดเป็นโต
วางหมัดเนาะ
เจียวเบิดถ้วยอีกแล้ว เห็นบ่ เอาจำบัด เขาจะคุยเปียง
ดอก
ห่วย มา คือหลายแบบมัน
เดี๋ยวอยู่ เอา
บาง ซอยแบบบางๆ แต่ว่าตอนใหญ่
ครับเนี่ย แจ่วเพิ่นแซ่บดีพี่น้องเอ้ย
อุ้ย แต่ละตอน แซ่ไว้ โคเล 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 ยัด สูตรใหม่
ยอด
มันบ่ ยังไร ยังไร
มาใหม่ มาใหม่
มาใหม่ก็ยัด โอ้ ตอนนี้งามแม่งขอเถาะ
พี่น้องเอ้ย สูตรมาแล้วบัด เพราะมันบ่มีน้ำ <coughs> โอ้ย ไอพี่น้องไอ
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
อืม
เอา
คำหนึ่งเนาะ
ยกให้บ่าวเดชเลย
โอ้ เอา
เอา คำหนึ่ง
เบิดพอดี เอา
ยก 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 อ่ะ วันเด็กได้มื้อนี้ เฮาเป็นเด็กได้มื้อนี้ ลืมตัวละ เฮาเป็นวันเด็กได้มื้อนี้
บ่
โอ้ย แทนที่เฮาสิกินขนม ลืม ลืม ลืม
โอ้ย ท่านเรียกแกไปตัวเดียว
<laughs> ได้ไงวะ ก็ได้หนาแรง
โอ้ พี่น้องเอ้ย เหลือแต่บักพริกบัดนี้
เอาไว้แน่บักพริก
โอ้ ครับ คลิปนี้ครับ สุดๆเลย จัด ทีมงานเพิ่นปาดเพิ่นเอามาให้บ่าวหมานครับ โอ้ ซอยจุ๊สุดยอดแฮงพี่น้องมื้อนี้ ให้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเดช พากินเที่ยวนะครับพี่น้องนะ
เป็นกำลังใจ
ครับ
ไปเรื่อยๆครับ
เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บๆ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย